บทที่14บทส่วนมหาสมัยยสูตรเอวมัมเมสุตังเอกังสมัยยังพระขาวาสักเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวานเนมหาตาภิกขุสังเคนัสสัทิงปันจามาเตหิภิกขุสเตหิสัเพเหวะอารหันเตหิทัสหิจารุกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหติพระขวันตงังทัสสนายะภิกขุสังคันจะอัทโขจะตุนนาง สุทธาสุทาวาสก,กายิธานาังเทวานังเอตตทหูโหสิอะยางโขภพระขวาสกเกสุวิหรารติกะปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเคนะสัตทิงปัญจมัตเตหิพิกุสเตหิสเพเหวะาอารหันเตหิทัศหิจโลกธาตุยิเทวตาเยปุยเยนะสนิปติตาหหติพคะขวันตัง พัะสนายะพิกุสังคันจายานุนะมยามปิเยนะปะควาเตนุปสัสสังกะเมยามะอุปสังกมิตวาปะควาโตสันติเกปัปจเจกะคาถาพาเสยยามาติอัโตโคตาเทวตาเสยถาปินามะพระละวาปุริโสสัมมิชิตงวาพาหังภาษาเรยะปภาษาร,ร,ารติตาวา พาหังสมีเชยยเอวะเมวสุทาวาเสสุเทเวสุสันสตเทเวสุอันตรายิปควะโตปุระโตปาตุพระหังสุอัทโธตาทเทว,วตาปคะวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฐังสุเอกมันตังทิตาโถเอกาทเทว,วตาปคาะวะโตสันติเกอิมังคาทัง อภาสิมหาสมยโยปะวะนัสมิงเทวะกายาสมาคตาอาคาตามหาอิมังธรรม,มะสะมะยังทักขิตาเยว,วะอปราชิตสังคันติอัอตขวะอราเทวตาพระวเตสันติเกอิมังคาทางอภาสิตันตระพิกะโวสมาทะหังสุจิตตังอัอตโนอุชุกามกังสุสารถีวะเนตานิคะหิตวา อินทรียานิรักขันติปันธิตาติอัทขโอปาราเทวตาปะขวะโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิเศตวากีลังเศตวาปลีคังอินทกีลังโกหัดจะมะมีชาเตจะรันติสุทาวิมะลาจักขุมตาสุสทันตาสุสุนาคาติอัทขโอปาราเทวตาปะขวะโต,ตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเย เกจิพุทธังสารนังคตาเสนเตคะมิสสันติอปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปาริปุเรสันติติอัถโคภะคะวาพิกุอามันเตสีเยปุยเยนะพิกะเวทัสสุโลกะทาตูสุเทวตาสันนิปต,ติตหาหนติตถาคตังทัสสายะพิกุสังคันจะเย ิเตพิกเวอหิสุงอตีตมัทธานางังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปภพคะวันตานางังเอตัปะระมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอหิสุงเสยยทาปิไมหังเอตะระหิเยปิเตพิกเวภาวิสันติอนาคตามัฏธานางังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปภพคะวันตานางังเอตัะปะระมาเยวะ เทวตาสันิปติตาพระวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิพิกเวเทวกายานางนามานิกิติยิสามิพิกเวเทวกายานางนามานิเทสิสามิพิกเวเทวกายานางนามานิตังสุนาถาสาธุกลางมณสิกะโรทะพาสิสามิติเอวังพันเตติโคเต วิขูภะควะโตปจัสโสสุมะควะเอตะทาวลกะสีโลกะมนุกะสามิยะตปุมาตะทัสิตาเยสิตาคกิริคัพารังปะหิตตาสมาหิตาปุถุส,สีหาวสารีนา โลมหังสาพิสามพุโนโอทาตามะนาสาสุทธาวิปสัสนามะนาวิลาพิญโยปัญจะสเตยตาวะวเนกปิลวัฒเรตโตาอมารดยิสัทธาสาวเกศาสนเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาธาปิขเวเตจัตปะมกรุงสุตวาพุทธศาสาสานาเตสัมปะรุเตสัมปาตุรังโยานัง อมนุษานะทศนังอเปเกสตตมัทคุงสหสังอฐสตาริงสตังเอเกสหานานังอามนุษานะมัทสุงอเปเกนตะมัทคุงที่สาสภาพุทธาอหงตันจะสัพังอภิญญยายะวคิตวานัจคุมาตะโตอมตยุสัทถาสาวเกสสเมรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะพิขโวเยโวหังกิตตยิสานิฮิราหิอนุปุพพโส สัตตะสหัสสาวยาขาบุญมากะปิลวัฒวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิามงพิขุนังสมิติงวนางชะสหัสสาเหียมอวตายาขานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนิโมทะมานาพภิามงพิขุนังสมิติงวนางสาตาคีลาติสหัสสายะยาขานันตะวันนิโน อิทิมันโตสุติมันโตนะวันโตยัสสิโนโมทามานาพิกามงพิกูนางสมนึติงว่นางอิเจเตโสระสะสะหัสายขานาตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตนะวันโตยัสสิโนโมทามานาพิกามงพิกูนางสมนึติงว่นางเวสานิตาปัญจสตาญาขานาตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตนะวันโตยัสสิโนโมทามานาพิกามงพิกูนางสมนึติงว่นางกุมพิรราชค่ะฮิโกเวปุระสะ มิเวสาน,นางพินโยนางสัตาสหัสสางยาขานาังปะยิรุปาสติปุ่เพิโรราชาคายิโกโสปราคาสม,มิติงหวนางปุริมันจัติสังราชาทัตตะโทรปภาษาสติคันธภานางอาทิปติมหาราชายศส,สิโสปตาปิตาสาวาโรอินทรนามามหารพราอิพิมันโตชุติมันโตนาวันโตยศสิโนโมทาม,มานาพิก้ามงพิกุนังสม,มิติงหวนางทักขิน,นางจัติสังราชาวิรุณโรรหตะภาษาสติปุ่ม พันธานางอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตะสะพระโัอินทรนามาหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนมรทัพมนาภิกษามงพิขูนางสมิติงหวนังปัชมันจัดิสังราชาวิรูปะโคปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตะสะพระโัอินทรนามาหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนมรทัพมนาภิกษามงพิขูนางสมิติงหวนัง อุตรันจัตีิสังราชเวโรตปัสติยขานังอธิปติมหาราชยศิสโสปุตาภิปัสสะพระโหอินทนามามหาปราอิธิมันโตสุติมันโตนาวันโตยศิสิโนมรัมมนาปิการมุขเกลนังสันติงวนังปุริมาทิสังคตาะโทโักคิเนนาวิรุณาโกปสิเมนาวิรุปโกเวโรอุตรังที่3สังตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทันละมนาอัทังสุวเนกปิลวัทเวเตสัมมา ยาวิโนโทาสาอาคูวัจจนิกาสะถามายากรเวนทุเวนเนนทุวิรูจวิภูโตสหจันทนการมเสธโทจากกิน,นุคันทุนิคันทุจับปนาโธโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตาตเสะโนจคันดาโคนโรราชาชนะโนสะโภอาคูปัญจัสิขโกเจวะติมภะรูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจะราชาโน คันทัพพาสหาราชุภิโมทะมาณาอภิกาโมพิขูนางสนมิติงวนนางอาถาคูนาภัสสานาคาเวสาลาสหัตชกากัมพรลัสสะตาราอาคูปยาคาสหายาติภิยามุนาทัตระฐาจะอาคูนาคายัสสิโนเอราวันโนมหานาคโคโสปาคะสมิติงวนนางเยนาคราเชสหาสาหารันติ พิพาทิชาปขคิวิสุทธาจัคคูเวหายสาเตวนามชัชป,ปตาจิตตราสุปนาอิติเตสนามังอะภยันตานาคราชานามาสิสุปนโตเขมะมะกาสิพุทโสันนาหิวาจาหิอุปวะหายนตานาคาสุปนาสาระณมมังสุพุทธาง ชิตาวชิรหัตเถนะสะมุทังอสุราสิตาภาตาโรวาสัวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิติสุจิตติจัปหาราโทณมุสีสหสตันจะกผลิปุตานางสเพเวรูจักนามกาสันในหิตวาพะลิงเสนาราหุพัทธ มุปาคะมงสะมาโยธานิพันธันเตพิขูนางสัมมิติงวานาังอปโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตธาคะมงวะรุนาวารุนาเทวาโสโมจะยะสัสสาสหาเมตตาจารุนาการิกาอาคูเทวายะส,ะสิโน พสเศเตทัศน์สทายายาสเปนานะตะวันนิโนอิทิมัโตสุติมันโตนาวันโตยะสสโนโมทะมานาภิกาโมภิโคนางสมิติงวนางเวณภูจเทวาสหะลีจะอาสะมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทามาโคปุรักิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาโคปุรักิตานักตานิปุรักิตตวาอาโคมันทวะ โอสูนางวาสโวเศทโทสโภปาคาปุริทะโทรทัเสเ,ทเตทัศธากายาสเนะนตะวันนิยที่มันโตชุติมันโตนะวันโตยะส,สิโนโมทัพมานาพิกามองพิกูนาสมมิติงวานางอธาภูสหากูเทวาชาลามาคิสิขา,าริวะอาริทา,าจะโรชาจะอุม,มาปุพภะนิพาสิโนวะรุนาสหธรรมะาจาักอุอ อัจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัศเดทัสตากยาสเปนันตตวันิโนอิทิมันโตชุติวันโตนาะวันโตยาสิโนโมทะมนาดิการมงพิภูนางสัมิติงวานางสมานานมหาสมานามนุษย์สามนุสุตมาขิดทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอทาคูหะระโยเทวาเยจะโรหิตตัก วาสิโนปาราคามหาปาราคาอากูเรวายัสสิโนทัศเศรศฐากยายาสเพนนัตะวันนิโนอิทิมโตสุติมันโตนาวันโตยัสสินโนโมทามนาอภิกาบงวิกุณังสมิติงวานังสุกกาการุมหาอารุณาอาโโูเรคารุสาสหาโอทาตาคัญยาหาปามคขาอากูเทวาวิจักขนาสัทธามตาหาระคชามิสกาจะยัสสิโนฐานายังอาคาปาัุโนโยทิสาอภิวิสันสติ ทสเศรษฐากายาสเปนานตวันิโนดีมันโตสุติมันโตวนาวันโตยสศิโนโมทามาหพิก้าโมพิกุนังสมาติมวานังเขมีะตุสตายาณะการทกาจ่ายยสสิโนสัมปิตกาลามเศรษฐาโชตินามะจะอาสวาลิมานะรติโนอาคูอาทาคูปารนิมิตาทสเศรษฐากายาสเปนานตวันิโนดีมันโตสุติมันโตวนาวันโตยสศิโน บ้าทนางพิการมุกพ่ภูนางสนิติงวันน่ง